เอาเลยครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะกับในช่วงของการอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มีแผนจะทำคลิปอะไรนะแต่ว่ามันมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ Japan อีกแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ GB นะแต่ว่าจะเกี่ยวแน่นะครับจะเกี่ยวแน่นอนในอนาคตเพราะว่าไอ้ระบบอันนี้เนี่ยหรือว่าด่านนี้มันเพิ่งมาในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะเพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้เลยที่ผมลงคลิปนี่แหละซึ่ง เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคือแบบ ผมเห็นครั้งแรกผมแบบเอ้ยเดี๋ยวนะช้าก่อนไบอันทำไมมัน ขึ้นลิงก์10อย่างนี้ คุณดูสิโอ้โหซึ่งไออันเนี้ยไอ ข่าวใหม่ที่ว่านี่ก็คือมันเป็นระบบในการมันไม่ใช่ระบบครับมันคือด่านที่ทำให้เราเนี่ย การันตีนะครับให้ตัวละครที่ไปเล่นเนี่ยขึ้นลิงก์แน่นอน1ขั้นไปเลย1ขั้นก็หมายความว่าจากลิงก์เวล8การันตีขึ้นไปลิงก์เวล9เลยหรือจากลิงก์เวล9ก็การันตีขึ้นไปลิงก์เวล10เลยนะครับผมคือมันจะการันตีขึ้นแค่1ขั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าจากลิงก์1ไปลิงก์7ลิงก์8ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับถ้าเป็นลิงก์1เล่นด่านนี้ก็จะลิงก์1ขึ้นไปลิงก์2นะไม่ได้แบบว่าก้าวกระโดดนะครับมันเป็นการการันตีขึ้นแค่ขั้นเดียวแต่ขึ้นขั้นเดียวของมันน่ะ มันขึ้นทุกลิงก์ของตัวละครทุกตัวเลยนะครับในทีมที่เราไปลงเล่นเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างของโกคูเวอร์ชัน C ในตัวอย่างนะครับในภาพที่เขาเอามาลงให้ดูเนี่ย คือแบบมันขึ้นทุกลิงก์เลยเว้ยแต่งั้นเนี่ยคือถ้าคุณจะเล่นจริงๆเนี่ยคุณต้องเล่นแบบว่าเอาตัวละครที่มันลิงก์แบบสูงๆแล้วนะครับช่วงลิงก์เวล7เวล8อะไรอย่างเงี้ยผมให้ขั้นต่ำคือลิงก์7อะ จากลิงก์7ไปเล่นปุ๊บก็การันตีขึ้นไปลิงก์8เลยนะครับ ซึ่งให้ดีสุดก็คือเอาตัวละครที่มันลิงก์เวล9อ่ะค้างแบบจ่อที่ลิงก์10ไว้อ่ะไปเล่นนะครับมันจะขึ้นลิงก์เวล10ทุกลิงก์เลยที่คุณค้างไว้เว้ย คุณค้างไว้ลิงก์9เยอะเท่าไหร่เนี่ย มันจะขึ้นลิงก์10ให้ในแบบทุกลิงก์ที่คุณค้างไว้ที่เวล9เลยนะครับคือมันแบบประหยัดเวลาในการฟาร์มลิงก์เยอะ มากๆเว้ยนะ คือแบบโคตรดีเลยต่อคนที่ว่าชอบฟาร์มลิงก์หรือว่าอยากลิงก์เวล10อ่ะ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียดของไอ้แพ็กเกจนี้ดีกว่าเพราะว่าต้องบอกว่าเราไม่สามารถได้แบบฟรีๆได้นะในตอนนี้นะครับต้องเติมเท่านั้น ซึ่ง แพ็กเกจที่ว่าก็คือมันจะสามารถซื้อได้นะครับเดือนละ1ครั้งต่อแพ็กเกจซึ่งมีอยู่3แพ็กเกจ3รอบ3 step นะครับผมนะซึ่งก็ขอบอกไว้ก่อนว่านี่คือข้อมูลจากกลุ่ม Dokkanbattle ข่าวสารทางเทคนิคนะใครยังไม่ได้เข้ามาก็เข้ามาจอยกันได้นะครับแนะนำนะครับมาดูที่แพ็กเกจอันแรกนะครับ มันจะไล่ไปทีละ step นะไปทีละรอบนะครับจากขั้น1เป็นขั้น2ขั้น3อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งอันนี้เริ่มจากแพ็กเกจแรกก่อนนะครับอันแรก step ที่1นะ step 1นะครับผมคุณจะได้เพชร5เม็ดพร้อมกับกุญแจ5อันนะครับในราคา65บาทนะครับผมนะ step แรก65บาทนะครับผม step 2ได้กุญแจ7อันแล้วก็เพชรอีก10เม็ดนะครับในราคาที่120บาทนะครับผม ส่วน step 3สุดท้ายแล้วนะต่อเดือนนะครับก็คุณจะได้กุญแจมา8กุญแจแล้วก็เพชรอีก15เม็ดนะครับผม นะ ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณเติมหมดเนี่ยนะทั้ง3อันเนี่ยคุณจะได้เพชรมา30เม็ดนะครับพร้อมกับกุญแจอีก20ดอกเลย นะซึ่งไอ้ด่านการันตีอัพลิงก์ของมันเนี่ยมันใช้กุญแจในการเล่นรอบละ5ดอกนะครับ ถ้าคุณเติมหมดครบ3อันก็ได้เล่น4ครั้งอ่ะ เยอะมากๆนะเอาจริงเล่นแค่รอบเดียวก็ได้นะคือมันไม่ได้บังคับว่าคุณต้องเติมครบ3ครั้งถึงเล่นได้คุณเติมแค่60บาทคุณก็เล่นได้แล้วรอบเดียวนะครับมันก็ คุ้มอยู่นะเพราะมันงบประมาณก็ไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ ต้องมีเงินเยอะอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ครับคือคุณแค่เติม60บาทก็ได้แล้วนะเกือบ70บาทนะได้เล่นรอบหนึ่งนะครับก็ผมว่าก็ไม่ได้น่าเกลียด นะเพราะว่า คือมันการันตีขึ้นลิงก์1ขั้นไง คือถ้าใครกะไว้ใช้ดีๆหน่อยใช้แบบให้มันคุ้มๆอ่ะ อย่างที่ผมบอกไปใช้ตอนเวลมันที่มันค้างไว้ช่วงเวล8เวล9อย่างเงี้ย ตัวละครที่แบบว่าลิงก์จะเต็มอยู่แล้วแต่ไม่เต็มเนี่ยเอาไปใส่ในการเล่นด่านนี้เลยครับมันจะขึ้นลิงก์ทุกลิงก์ ที่คุณค้างไว้อยู่อ่ะไป1ขั้นอ่ะคือมัน จะประหยัดเวลาในการฟาร์มเยอะมากๆเลยคือถ้าใครแบบว่าชอบฟาร์มลิงก์นะครับจะรู้ดีว่าโอ้โหกว่าจะขึ้นลิงก์เวล10ได้1ลิงก์เนี่ยมันยากขนาดไหนมันใช้เวลาขนาดไหนมันใช้ stamina ขนาดไหนนะครับมัน นานมากๆกว่าจะขึ้นได้นะ คือมันขึ้นกว่าจะขึ้นลิงก์10ได้1ลิงก์ไงแต่เนี่ยมันการันตีขึ้นทุกลิงก์คุณเข้าใจไหม ทุกลิงก์อ่ะการันตีขึ้น1ขั้นดังนั้นเนี่ยเรื่องความคุ้มค่าในแง่การอัพลิงก์ผมว่าคุ้มค่ามากนะ60 บาทนะครับมันแถมเพชร5เม็ดด้วยไงก็ พอโอเคไม่ได้ดูน่าเกลียดมากนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ การตลาดของเกมดีมาก <laughs> เกมมันร้ายกาจมากเลยแบบ นะขายการ link up นะ ยิ่งใครแบบชอบลิงก์10แบบเห็นลิงก์10มันแล้วมันชื่นใจชื่นใจนี่แบบโอ้โหยิ่งต้องจัดแล้วแหละผมว่ามันขายแบบขายคนเล่นอย่างเรามากๆเลยนะ มันแถมเพชรด้วยไง นะคือถ้าเอาง่ายๆคือตกต่อเดือนนะถ้าเราเติมหมดก็ในงบประมาณสัก365บาทต่อเดือนนะครับ ภายใน365บาทเนี่ยเราจะได้ประมาณกุญแจ20อันเล่นได้4ครั้ง แล้วก็เพชร30เม็ด ถ้ามองภาพรวมแล้วก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะครับเพชรตั้ง30เม็ดนะ นะเพชร30เม็ดกับการได้กุญแจ20ดอกนี่แบบ คุณจะได้ link up เป็นลิงก์10หลายตัวมากๆเลยเพราะว่าเล่นหนึ่งรอบก็ใช้ตัวละครที่ไปเล่นแล้วประมาณแบบ6ตัวนะ การันตีขึ้นลิงก์1ขั้นเลย6ตัวนะครับมันเยอะมากๆเลยเว้ยนะมันจะเป็นผลประโยชน์มากๆต่อแบบ อย่างคนอย่างผมเนี่ยผมชอบลิงก์10มากแล้วผมชอบอัพไงแล้วคือเวลาผมจะทำคลิปรีวิวอ่ะ มันจะประหยัดเวลาในการฟาร์มลิงก์เยอะมาก ถ้ามาในเซิร์ฟเวอร์ GB นี่ผมเติมแน่นอน อาจจะเติมแบบโอ้โห อย่างนี้นี่คือน่าสนแบบ3 step เลยอ่ะ <laughs> รู้สึก มันคุ้มไง นะแต่คือถ้าเกิดว่าคุณแบบมีงบประมาณจำกัดก็เติมแค่รอบเดียวก็ได้60 บาทก็คุ้มเหมือนกันนะครับ มันก็แล้วแต่คนจะมองกันมุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันนะก็ลองไปคิดไต่ตองดูแล้วกันนะครับผมนะ ซึ่งนั่นแหละนี่คือเกี่ยวกับข่าวใหม่ที่เกมอัปเดตเข้ามาให้เราได้ชมกันนะครับก็เป็นการค้าขายของลุงบันเขาอะนะก็ถือว่าร้ายกาจมากๆนะครับมันน่าสนใจไงมันน่าสนใจอะนะลิงก์10แบบการันตีขึ้นไงแม่งแบบโอ้โห โคตรดีนะครับผมโคตรดีมากๆนะ แต่ต้องให้แน่ใจนะครับว่าคุณต้องค้างลิงก์ไว้ช่วงลิงก์สูงๆแล้วเอาลิงก์1ไปเล่น ขึ้นแค่ลิงก์เดียวนะขึ้นแค่ขั้นเดียวคือจาก1ไป2นะไม่ได้จาก1ไป10หรืออะไรดังนั้นเนี่ยเวลาเล่นต้องเอาตัวละครที่มันลิงก์สูงๆไปเล่นเท่านั้นนะครับถึงจะคุ้มนะครับผม ก็ตามนี้นะนั่นแหละก็จบแล้วสำหรับเรื่องของการ แพ็กเกจของการได้กุญแจสีม่วงนะครับเป็นแพ็กเกจรายเดือน นะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับระบบอันนี้เกี่ยวกับแพ็กเกจอันนี้เนี่ย มาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะหรือว่าเป็นยังไงรู้สึกพอใจหรือเปล่ามันก็แอบจะคล้ายคลึงกับไปทางสายเปย์จริงๆกันแหละแต่ผมว่ามันก็ ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะ60 บาทก็ได้แล้ว60 บาทก็ได้ลิงก์หนึ่งก็ได้ขึ้นลิงก์เหมือนกันกับชาวบ้านเขาเหมือนกันนะ ผมว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับอย่างน้อยมัน มีการแบบให้เราเติมแบบแค่ขั้นต่ำ60 บาทก็ได้ไม่ใช่เปิดมาเติมเท่านั้นแบบ300 บาทไม่ใช่อย่างนั้นไง คือมันไม่ได้บังคับให้เราต้องเติมแบบ180 บาทอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่ใช่ เราจะเลือกเติมแค่แบบ60 บาทแล้วพอก็ได้นะครับผม ก็โอเคนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง การค้าขายที่ผมสนใจมากนะก็ตามนี้นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ บาย